สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการถ่ายเอกสาร หน้าหลังนะครับ โดยการกดถ่ายครั้งเดียวรุ่นของ RICOH SPC261 SFnw นะครับ อันดับแรกต้องเปิดฝาด้านบนนะครับผม เปิดฝาด้านบนนี้ก่อนนะครับ เพื่อที่จะวางต้นฉบับนะครับ ต้นฉบับจะมีสองฝั่งนะครับผม แล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็บังคับสองฝั่งนี้ให้มันชิดกับขอบกระดาษนะครับ หลังจากนั้นเราก็มากดที่หน้าจอให้เป็น Copy นะครับ แล้วก็เลือกหัวข้อที่เป็น Duplex นะครับ Duplex คือการถ่าย2หน้านะครับนี่กดถ่ายแบบสีนะครับ ถ้าข้างบนจะเป็นถ่ายขาวดำนะครับ อันนี้ผมจะลองถ่ายแบบสี เครื่อง Ricoh รุ่นนี้จะดีนะครับ ดีมากเลยนะครับ สามารถถ่ายแล้วก็ฟีดครั้งเดียวแล้วกลับหน้าหลังอัตโนมัติ ดูนะครับ กระดาษมันจะวิ่งออกมาแล้วมันจะวิ่งเข้าไปรับอีกรอบหนึ่งนะครับ วิ่งออกมา ออกมานะครับ กลับเข้าไปใหม่ครับ คุณสมบัติพิเศษของเครื่องรุ่นนี้นะครับ เวลาถ่ายออกมานะครับ ก็จะเป็น หน้าหนึ่ง แล้วก็อีกหน้าหนึ่งนะครับ โดยที่เราไม่ต้องกลับหน้ากระดาษใดๆทั้งสิ้นนะครับ ถ้าสนใจซ่อมเครื่อง Ricoh หมึก Ricoh นะครับ ติดต่อผมได้ 0870977081 นะครับ จาก nowtoner นะครับ สวัสดีครับ